วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุกัสทีวีนะคะ วันนี้เรามาถ่ายคลิปกับน้าของเรานะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนาพึ่งค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวสลามที่เราไปซื้อมานะคะ มี2แบบด้วยกัน จะเป็นเรืองแสงกับกาแล็กซี่นะคะ กาแล็กซี่เนี่ย ถ้าเรามองจากด้านนี้มันจะเป็นสีฟ้าใช่ไหมทุกคน แต่ที่จริงอะตรงนี้มันเป็นสีม่วงด้วยนะ เรามาเริ่มรีวิวอันแรกกันเลยก็คืออันนี้นะคะ
แกะเลยค่ะ อันนี้เราไปได้จากที่ไหนมาคะ
อันนี้เราไปซื้อมาจาก B2N นะคะ 145 บาทเองค่ะ
แกะได้ไหม
แกะไม่ได้เลย
มาช่วย
เดี๋ยวต้องให้น้าช่วยนะคะ
โอ้มันมีสองสีสุกัส
เย้ ใช่ทุกคนมันมี2สีเห็นไหม เห็นไหม มันจะมี2สีนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย
มันมีได้สีม่วงกับสีฟ้า
ตอนแรกนะคะ เราต้องดึงอันนี้ออกก่อนนะ
ไหนไม่เห็นหน้าหนูเลยอะ
นี่ไง แกะตรงไหนล่ะนี่
ได้ไหม
แกะไม่ได้ ช่วยหน่อย
มาแกะให้
มันจะมีอยู่ทุกอันนะคะ ต้องแกะก่อน อยากเห็นแล้วทุกคน แต่นะอย่าเพิ่งจิ้มนะ
เหนียวมาก
ต้องให้น้องแกะ ต้องให้น้องจิ้มคนแรกนะ เพราะน้องเป็นคนซื้อมา
เราต้องโชว์ก่อนนี่ เราต้องโชว์เขาก่อน
นี่นะคะทุกคน สวยมาก เรามาจิ้มกันเลย
ไหนให้เขาดูชัดๆเร็ว น
นี่เห็นไหมทุกคน จิ้มเลยนะ
ี่
ทุกคน จิ้มฟินมาก
โอ
ทุกคน
้
ไม่เหนียวเนอะหนะด้วยนะ
ยืด มาก
เหนียวนิดนึงแต่ว่าไม่เหนอะหนะเนาะ
ๆ ใช่ ถือว่าไม่ติดมือเลยนะคะ
เราจะลองเอาออกมาดูกันนะคะ ว้าว ก็ อุ้ย ทุกคน
หวาย ไหนนะขอดูมั่ง
มาซับให้น้องหน่อย ซับ ซับยังไงต้องแบบปึ๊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 บเลยอะ เดี๋ยวค่อยไปล้างมือเอาทุกคน
อ่า
ก็ดีนะคะ แต่เหนียว <laughs> แต่นั้นน่าจะไม่เหนียวนะ เพราะว่ามันน่าจะมีสารเรืองแสงอะ ทำให้มันไม่เหนียว ก็ใช้ได้นะคะ อันนี้ นี่เป็นกาแล็กซี่ ต่อมานะคะจะเป็นเรืองแสง
มาค่ะ
เดี๋ยวขอไปล้างมือแป๊บนึงนะคะ ล้างแกะน้ำตาเลยนะ เดี๋ยวไปล้างมือแป๊บนึงนะทุกคนมือเลอะ เดี๋ยวนะเพิ่งแกะวงสีขาวออกมาเลยนะ แต่น้องจะเป็นคนจิ้ม เนื้อสัมผัสทั้งสองตัวน่าจะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแค่อันนี้มันน่าจะไม่เหนียวเนาะ อันนี้เนี่ยเรืองแสงได้เดี๋ยวจะปิดไฟให้ดูนะคะ
อืม
นี่ทุกคน อันนี้ก็ โอ้
แข็งนะ นะว่ามันเหมือนแข็งกว่าเลย ใช่ไหม
เออใช่แล้วมันไม่ติดมือด้วยนะ
ใช่ อันไหนเราไปปิดไฟดีกว่า
นานๆ ทุกคน เนื้อสัมผัสดีมาก คือไม่ติดมือด้วยนะ แล้วเพิ่งติดมือไหม
ไม่ติดเลย
ต้องจับนานๆอ่ะ เออเห็นไหม ทุกคนมันไม่ติดมือนะคะงั้นเราออกมาได้เลย โอ้ ทุกคนเม็ดมันเยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมทุกคนไม่ติดมือ อันนี้ดีกว่านะทุกคน
ไหนนะลองบ้าง อืม
นี่ทุกคน
ไปปิดไฟค่ะ ปิดไฟค่ะ
เดี๋ยวยืดให้ดูกันนะคะ
โอ
ปิดไฟแล้วนะทุกคน
้
คน เห็นไหมมันเรืองแสงนิดนึงอะ
โอ้
เห็นไหมทุกคน
นี่น้องอ๋อสักเอามาใกล้ๆชัดๆหน่อย
เห็นไหมทุกคน
โอ
มันเรืองแสงนิดนึงอะ
้
มีแสง UV ไหมอะนะพึ่ง
น้ำไม่มีอ่ะ
เราต้องใช้แสง UV ถึงมันจะเห็นชัด นี่นะคะทุกคน มันเรืองแสงนิดนึงเห็นไหม เห็นไหมทุกคน นี่นะคะตัวดึก
ติ๊กติ๊ก
ๆ นี่นะคะทุกคน มันเรืองแสงได้ มันเรืองแสงตรงเม็ดเม็ดพวกนี้นะคะ เห็นไหม
อืม
โอเค ไปเปิดไฟก่อน อันนี้ยังเรืองแสงอยู่นะทุกคน
อืม
2 3
เป็นไงบ้างคะ
เห็นไหมไม่เรืองแสงแล้ว
เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวดิฉันขอจับบ้างสิคะ
อันนั้นนะคะจะมีเนื้อสัมผัสเหนียวกว่า แต่ อันนี้มีเนื้อ
อื
กินหอมไหม
ม
โอ้โห
อื้อหือ
ทุกคนนั่นไงสวยไหม
ยืดได้อย่างนี้เลยนะคะ อาจจะแบบทำเป็นสร้อยคอ
อย่าเดี๋ยวมันติดผม
อาจจะทำเป็นสร้อยคอก็ได้
เออเนี่ยทุกคนอันนี้เนื้อสัมผัสดีกว่า
อ๋อนะรู้แล้วว่าทำอะไรได้อีก
ทำอะไรได้
อ่า
อย่าไปติดผมนะ
ทำให้ด
ติดูผมมันทำไม่ได้นะ นอน เราจะมาเล่นกาแล็กซี่กันต่อเลย แต่เนี้ยติดมือนะทุกคน
นี่ไง เป็นสร้อยข้อมือ
อุ้ยดีอ่ะ
นี่นะคะ ก็จะเป็นสร้อยข้อมือของเรา
อันนี้ก็สวยนะทุกคน แต่ว่ามันจะติดมือกว่า อันเมื่อกี้นี้นะคะ เห็นไหมทุกคนมันจะติดมือแล้วมันมีกากเพชรติดมาด้วยอะ
ปิดวิดีโอได้ยัง เดี๋ยวมันจะนานเกินไป
เจอกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย